แจ้งให้เบิ่งดูนี่ราคาเฮือนนี่คำว่าสิจ้างเฮ็ดเบิดหลังนี่เลยนี่ ทางอ่าน้าบ่าวอ้ายนี่สิเอาน้ำเท่าไหร่
แล้วเบิดเนาะ
โดย
อืมแล้วเบิดฮอดฮอดท่าศอกท่าสีพุ่นใดบ่แม่นล้างตีนขึ้นอยู่ได้อาบอาบน้ำขึ้นอยู่
โดย อาบน้ำขึ้นอยู่เนาะอ่าอาบน้ำขึ้นอยู่
<laughs> ล้างแต่ตีนน่ะบ่ได้นะ
อ่าอ่าไล่ไล่มาในไล่ให้เพิ่นฟังในก็ได้ยันอ่าหลายๆคนบ่เข้าใจว่าแล้วเบิดเลยนะมีหยังแน่โดย
เออ อืมบ่ อืม แล้วเบิดเนาะ
โดย
อืมมีกอมีโบก
ก็โบก
เออเทพื้นมีเพดาน
เทพื้นมีเพดาน มีกะโหล
อืมมีกะโหล
ทาสี
มีทาสีติดบอกติดบาน
บ่มีโลโคงหลังคาบ่ซั่น
เออมุงหลังคาเนาะ
มุงเนาะมุงหลังคา
บ่แล้วได้อเนาะคันบ่มุงเนาะ แม่น เฮ็ดแล้วเบิดหันสองแสนสิบ
สองแสนกับหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาท
สบายดีสวัสดีพี่น้องพบพ่อกับตู้ชิดปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อยามเช้าๆทุกคนเลยมื้อนี้เช้าวันอาทิตย์เนาะน้องตัวบีเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเช้าวันอาทิตย์มื้อนี้คือเก่าหลายๆคนก็เป็นวันหยุดเนาะบ่ได้เฮ็ดหยัง
แม่น
หยุดแต่ตู้ชิดและทีมงานปันสุขก็ยังได้ไปปันความสุขให้หลายๆครอบครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้หยุดหยุดบ่ได้คันหยุดนี่ยันมันเป็นแบบไม่เมื่อยโลดทุกคนเลยเนาะ <laughs> โอเคพี่น้องเนาะตุชิตได้มาปั่นความสุขอยู่ทางบ้านโพนซิม นครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยได้มาหาครอบครัวของน้องมีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคือว่ามาในเสาร์มื้อนี้ มีแผนการเนาะนัดกับสร้างเพิ่นไว้ ว่าสิมาตกลงราคากันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิมาได้มาตกลงราคาเฮือนเนาะว่าเพิ่นจะเอาน้ำเท่าใดเฮ็ดเบิดเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะเฮ็ดเบิดเลยแบบว่าครอบครัวน้องมีนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังเว้าง่ายๆล่างเขาบอกขอโทษพี่น้องเนาะล่างตีนขึ้นไปอยู่เฮือนเลยเนาะอ่าห้าห้องนอนหนึ่งห้องน้ำในเฮือนหนึ่งห้องครัวในเฮือนเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะแบบมีครบเรียบร้อยเลยเฮ็ดเริ่มเลยเนาะแต่เรื่องอุปกรณ์แม่นตุชิตเป็นคนซื้อเข้ามาแต่ทางสร้างเพิ่นเอาแต่ค่าแห้งเนาะแต่เบิ่งสังเกตเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วคือตั้งเสานี่โอ้รวดเร็วทันใจเนาะเว้ามือนั่นก็เฮ็ดมือนั่นรวดเนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบ่ได้ให้ยากอีกเนาะได้เสาเฮือนเฮือนก็ตั้งเติงเยิงอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิมาตกลงว่าเท่าใดเลยให้พี่ให้น้องฟังนํกันเลยเนาะราคาของเฮือนที่เพิ่นจะเฮ็ดเพิ่นจะเอาเนาะเมื่อคืนนี้ก็ได้ล้มกับเพิ่นแล้วต่อเพิ่นเนี่ยมามื้อนี้ให้พี่น้องมาต่อซอยกันอีกพี่น้องเพื่อว่าได้ลดลงอีกเนาะ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ฝากพี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตู้สิทธิ์และทีมงานปันสุขเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก่อนอื่นเนาะกะตู้สิทธิ์กะ ขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายฮักเนาะของตู้สิทธิ์อ้ายใหญ่ของทีมงานปันสุขที่เพิ่นอยู่เบื้องหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดมาเนาะขอให้อ้ายจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้อ้ายได้สิ่งนั้นบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอ้ายเด้ออ้ายเอ้ยสาธุแล้วก็ เอฟ ซี ของทีมงานปันสุขของตุชิตเบิดสู่สู่คนก็เช่นกันพี่น้องเอ้ยเนาะที่อยู่เคียงข้างให้กำลังใจมาตลอดอ่าโอเคพี่น้องไปเดี๋ยวไปร่วมกันกับทางอ่าทีมงานสร้างสวรรค์เฮ็ดเฮือนเนาะทางอ้ายเพิ่นแล้วก็แต่ก็มีของมาฝากครอบครัวน้องมวยน้ำอยู่เนาะ
น้องมีน้องมี
อ่าน้องหมีขอโทษพี่น้องนี่แหละมีคนท่วงใครแน่เนาะ <laughs> ครอบครัวน้องมีเพราะว่าแนวกันแนวกันพายุแนวกันฝนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นเป็นผ่ายางกันฝนพี่น้องเอ้ยอ่ะไปคำพร้อมพร้อมเลยกะไปล้มไปคุยกันเลยเนาะมื้อนี้ตุชิดกะมากับน้องตุไซสองคนพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีสบายดี
เพราะว่าสองคนที่เพิ่นอ่า
คาเวียก
ขาเวียกเนาะ
แม่น
ทุกคำก็เดินทางลงไปอ่าเดินทางไปทางปากซองพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองสองคอนบ่ไรพี่น้องแม่นบ่
ใต้ ปากซอง โดยแม่น
อ่าเพิ่นไปเวียกไปดองเนาะ
แม่น
อ่ะน้องตุไซเปิดกล้องนะบ่
โดย
เปิดกับสีผากจับเลยได้สิยืนล้มกับสร้างเพิ่น
เข้าไปเลยโลด
อ่า แมนเนาะ
เอาแป๊บหนึ่งเด้อ
อ่าจะเปิดกล้องก่อนพี่น้องเนาะอากาศดีแล้วมื้อนี้เนาะอากาศเย็นอยู่ตอนเช้า
โอเคพี่น้องเนาะมาเข้าไปเลยบ่ตุสิสบายดีเด้อสบาย
แมน สบายดีเด้อน้องตัวใส่เนาะฝากกล้องได้บ่
โดย ได้ได้
อ่าอย่าดึกทิมได้
คันบ่คันคันบ่ได้ก็จักสิให้ไป
<laughs> เพราะว่าต้องได้ยืนล้มกับเพิ่นเนาะเมื่อเมื่อนี้พากันมาลี่อยู่ห่มพูดตู้เพิ่นอยู่พุ่นน้องพอมันแดดตอนเช้านี่แดดไปอีโตนเพิ่นอยู่ได้
โดย แม่น
ใครแต่ว่ามีกกไม้กกนี่แหละนี่เนาะ
พอได้ส้น
พอได้ชดพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเด้อโดยโดยพุ่นทางนั่นให้เพิ่นถ่ายอยู่หันก่อน
เออก็ไปนั่งร่มนำเพิ่นบ่
อ่านั่งอยู่นี่เลยบ่ฮะ
อืม
นั่งอยู่นี่ก็ได้
เอาเซินซะ
<laughs>
ปะอ่ะเซียนจบเจือแล้วก็เซียนเป็นสี่เหลี่ยมเลยสินั่งน้ำนี่มา
โอ้ทางนี้ก็นั่งอยู่รถเลยเนาะมาสบายดีสบายดี
ปึ๊บมันแดดได้บอลนี่พี่พี่ยับมาห่มพี่
เด้เด็กๆบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ปึ๊บเอาบาทนี่เนาะ
เอาคาคาคา
มาเอากัด
เอาเอา
ปลดเกือบก่อนบาทนี่
เอาเออปลดก็ได้บ่ปลดก็ได้นะปลดไปซังจ้ะ
มาโอ้แตกแตกแตก
เป็นหยังดอก
โอ้ยอึ๊บ
ของแท้
อ่ะโดยสบายดีเด้อบัดทุกคน
โดย
อืม หาติดให้ก่อนฮึบอ่าพอต้องมีกันนั่งฟังน้ำกันเลยมือนี้เนาะเข้าเรื่องเลยเนาะบ่อ้อมบ่ครอบ
โดย
แจ้งให้เบิ่งดูนี่ราคาเฮือนนี่คำว่าสิจ้างเฮ็ดเบิดหลังนี่เลยนี่ทางอ่าน้าบ่าวอ้ายนี่สิเอาน้ำเท่าไหร่
แล้วเบิดเนาะ
โดย
แล้วเบิดฮอดฮอดท่าศอกท่าสีพุ่นใดบ่แม่นล้างตีนขึ้นอยู่ได้อาบอาบน้ำขึ้นอยู่
โดย อาบน้ำขึ้นอยู่เนาะ
<laughs> ล้างแต่ตีนน่ะบ่ได้นะ
อาบน้ำขึ้นอยู่ อ่าอ่าไล่ไล่มาเนี่ยไล่ให้เพิ่นฟังเนี่ยก็ได้ยันนะ
อืม เออ
โดย
หลายๆคนบ่เข้าใจว่าแล้วเบิดเลยนะมีหยังแน่โดย
อืมว่า อืม แล้วเบิดเนาะ
โดย
เออมีกอมีโบก
ก็โบก
เออเทพื้นมีเพดาน
เทพื้นมีเพดานมีกะโหล
อืมมีกะโหล
ทาสี
มีทาสีติดบอกติดบาน
บ่มีโลโค้งหลังคาบ่ใช่
เออมุงหลังคาเนาะ
มุงเนาะมุงหลังคา
มันบ่แล้วได้เนาะคันบ่มุงเนาะ
แม่น
<laughs> เฮ็ดเพดานน่ะบ่ได้แล้วเนี่ยเออเออลืมเออ
มุงคือเก่าเนาะฝนตก
ผู้ขาลืมผู้ขาลืมมุงหลังคา
เนาะ มุงหลังคา
สังกะสี
สังกะสีมุงหลังคาก่อนเนาะคงไม่
โครงไม้ อืม
โดย
ไอ้กะสิทั้งทั้งช่วงเทิงกะสิมีตกแต่งกบโลบกบโลบหนึ่งเนาะ
เพดาน อืม
ตกแต่งให้มันงามแน่ทางเทิงหน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง แบบใจปันหลอกปันล่ม
โดย
แบบนั้นเนาะ
อ่าโดยโดย
เออถือว่าสำเร็จเบิดสร้างก็บ่ได้หลายหลายดอกดังเสือเรือ
รุ่นรุ่นน้ำกันพี่น้องรุ่นน้ำกัน
เออรุ่นน้ำกัน <laughs> แล้วเบิดหันสองแสนสิบ
สองแสนกับหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาทเออสองแสนหนึ่งหมื่นบาท
สองแสนหนึ่งหมื่นบาท อ่า
แต่ว่าบ่ได้ไล่สูงไล่ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
อืมแบบคนกันเอง
คำว่านั่นนี่คิดว่าเอาหลังนี่เท่าไหร่
อืม
ทั่วไปเลยมาตรฐาน
คันแบบเต็มเต็มแท้นี่มันอยากเหยียบอันนั้นพุ่นใดมันหัก
สองหาบ่
เออบ่หลุดแต่สองห้าสองหก
หรือสองหก
แต่พอน้องมีนี่ก็ยังว่า
อืม
สองแสนปลายเพิ่นว่าข่อยถามด้วยทียังไม่ได้บอกเนาะ
<laughs> เออ
ยังไม่ได้บอกเพิ่นแต่ก็
ว่าว่าถือเฉยเนาะ
ถึกเสยเนาะแต่
เออเพิ่นก็เคยหับคือกัน
อืม
คันว่าซื้อเลขนี่ก็เจ้าก็สิถูกบ่ยักอันนี้
อืม อืม
แน่นี่พี่น้องพี่น้องเพราะว่าเขาก็ได้ร่วมกันใช่ไหมก็ต่างช่วยเหลือว่ะต่างช่วยเหลือเนี่ยเพิ่นบ่มีเฮือนบ่มีชานเขาก็บอกเนาะ
อืม
ก็ทางทางเพิ่นนี่ก็เป็นคนบ้านพ้นชิมนี่เนาะคือสิฮู้จักกันกับเมียเมียเพิ่นนี่ฮู้เรื่องกัน
จ้ะ ฮู้เบิดสองหั่นแหละเห็นฮอดหน้าพุ่นแหละ
อื ม
โดย
โดยโดยโดย
เห็นฮอดหน้าเนี่ยหน้าไกลกัน
อื
นะ
ม
ครับเพิ่นขายก่อนหน้าเพิ่น
เพิ่นขายออกเบิดเนาะ
เออบ่แม่นเพิ่นขายดอกพี่น้องเพิ่นขายบ่เอื้อย
อ
แม่นื
ม
เออ
เพิ่นขายหน้าพี่
ก็เลย
เอื้อย
น้อง
โอ้ก็เลยว่าบ่มีเลยบัดนี้
ขาย อืมบ่มีหน้าบัด
บ่มีหยัง
แต่เก่ายังว่าเฮ็ดนาน้ำเพิ่น
โดยอาศัยเฮ็ดนา
โอ้โดยโดยโดยอ่าอ่าอ่าเอาสองแสนสิบ
เจ้า
สองแสนหนึ่งหมื่นบาทพี่น้อง
สองแสนหนึ่งหมื่นบาท
มีต่ออยู่บ่ต่อได้อยู่บ่
ราคาเบาๆ
ลดลงได้บ่
ลดลงได้อยู่บ่
มันตัวเลข
เต็มบ่
เต็มมันมันชนโคนเพิ่นว่ามีปลายน้อยหนึ่ง
อืม
ก็สิก็สิได้ส่ำนั้นอืม
อันนี้ถือว่าลุดเลยละเพิ่นว่าแต่คืนนี่นั่น สองแสนสามพี่น้องเอ๋ยเนาะ
อืม
สองแสนสามหมื่นเพิ่นว่าอันเมื่อคืนนี่นะ
เมื่อคืน อืมเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้โทรลมกัน
โทรร่วมกันแล้ว
เออว่าสิว่าสองแสนห้านี่อย่าเพิ่นตื่น
สองแสนห้าสิต่อลงสองแสนแน่เนาะ
เออได้ว่าสองแสนสามว่าเพิ่นขอน้ำต่างช่วยเหลือ
ว่าสองแสนห้า โดยต่างที่ว่าทีมเรือก็เก็บไว้ใส่น้ำมุ่งน้ำมันแล้วก็ ซื้อน้ำซื้อในให้กันกินนี่แหละเนาะ
แม่น
แต่อันนี้ว่าให้เข้าใจเนาะคือเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่เพิ่นกุ้มตัวเองเบิดพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นบ่ให้ยากน้ำ
กลุ่มตัวเอง
โดย
อ่าเพราะว่าคือแต่ก่อนที่เขาจ้างสร้างอีกชุดหนึ่งนะข้าวน้ำนี่ได้ชื่อเพิ่นกินเบิด
ชื่อเพิ่น
อยู่นำเราเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
แมนทั้งน้ำทั้งข้าว
แน่นอนก็เจ้าว่าดีบ่จัก
บ่ได้แล้วเพราะ <laughs> เอาเอาแบบนี้แล้วเอาแบบเจ้าว่านี่แหละเอาแบบเจ้าว่านี่แหละ
เจ้าว่า
ข้อยแฮงสิแพงเจ้าได้คันเฮ็ดนั่นน่ะ
เอา เอาแสนหนึ่งเอา แสนหนึ่งค่ะ
โอ้ย
แสนหนึ่งข้าวน้ำสิซื้อให้
ว้าย
<laughs> ตามข้าวอีกเอาแสนหนึ่งเอา
เออ
อ่าเนาะเบิ่งเด้อบาทนี้
อืม
กาสองแสนชิปเนาะ
สองแสนหนึ่ง
ถือว่าเป็นเอกสารเนาะ ข้อตกลงกะ ให้เป็นคลิปนี้เลยครับเป็นพยานให้เนาะ
เป็นพยานเลย
ให้เอฟ ซี เป็น
ให้
ตามนั้น
พยานหลัก
เอฟซี พร้อมหลักฐานพยาน สองแสนหนึ่งหมื่นนี่คือแล้วเบิดเลย เนาะ
อาบน้ำขึ้นอยู่
อาบน้ำขึ้นอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าให้พ่อน้องมีเป็นพยานนำ
อืมอาบน้ำขึ้นอยู่บ่ให้ อืม
โดยโดย
แต่กะ ผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้อนุมัติแล้วเพิ่นกะ หลังจากที่ล้มกับอ้ายเพิ่นปุ๊บ แต่ก็ได้โทรหาอ้ายเพิ่นทั้งพุทธเพิ่นก็ว่าอ่ะ อ่าเพิ่นหนึ่งเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมักการเอามาถ่ายเจ้ากันมือแรกที่ได้เห็นกันเพิ่นก็มัก
อืม
อ่าเป็นผู้ใหญ่อ่านิสัยใจคอการเฮ็ดเวียกว่องไวเพิ่นก็มักตัวนี้เนาะอ่า
อืม
เมื่อก็ถูกชะตากันเนาะ
เพิ่นก็
อืม
แม่นแหละเพิ่นก็อยากเห็นผลงานหลังนี้
โดย
โอเค
เพราะว่าเขามีแผนนี่บ่แม่นแต่หลังเดียวนี่เนาะคันหลังนี่ สำเร็จแบบว่า
โดย
ตามที่แผนที่เฮาวางไว้ บ่มีปัญหาหยังกันเฮาก็สิได้ร่วมงานกันไป
ยังสิมี
ยังอีกหลังใหม่
เรื่อยๆหักแพงกันไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
อ่า เพิ่นมักหวานซะเพิ่นก็เลย
จ้ะจ้ะขอบใจเด้อเอ่อที่ที่ถูกใจ
โดย <laughs> เพิ่นก็เลย ตกลงเลยอ้าวเอาเลยจ้างเลยเนาะ
ตามนั้นเนาะ
แล้วบัดนี้เฮาสิถามถามเพิ่นผากมาถามว่า อ่า แล้วเฮือนบ่จังเอาไปนั่นก็ได้บ่
ว่ามัน
ยันลุงอยากใจลุงน้องน้ำ
มันเออมันก็สิ
เพื่อฮอดเพื่อฮอดเครื่องนึงเลยก็เอาเอาเอาเครื่องนึงสิบ่
เออ อืมสมมุติว่าที่ที่คานแล้วที่คานเทิงนะ
โดยโดย
อืมได้เบิกเขาเบิกครึ่งหนึ่ง
ขอเบิกเครื่องนึง
จ้ะ
เฮาก็สิได้บอกคนไว้ คำว่าเพื่ออยากได้เครื่องนึงเฮาก็สิได้ทอนไว้แต่พี่แล้วถ่า
แม่นแล้ว
เกียมตาเนาะ
ได้กินได้โฮมเนาะ
ได้เกียมถ่าแม่นยันปุบปับรถยันบ่ทัน
เพราะว่า เพราะว่าถ้าเออถ้าเบิกเทื่อเดียวมันปัดมันก็
แม่น
สิประมาณเดือนสองเดือนปลายเนาะอืมมันสิบ่ได้แล้วมันสิบ่มีหยังกินแล้ว
โดยโดยโดย เอาเป็นว่า
อืม
มุงหลังคาแล้วก็ก็แล้วได้เบิก
อืม
ก็ขึ้นเป็นเฮือนแล้วเบิกเบิกเนาะ
ก็แล้วระเบิก
อ่าโดยเบิกแสนหนึ่งก่อนเนาะ
เบิกแสนหนึ่ง เหลือหันได้แล้วจังเอาบาท
โดยโดยโดย
เอาตามมัน
เอาแบบแบบนั้นก็ได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาก็สิ รายงานบอกเพิ่นแต่เชื่อว่าเพิ่นก็เบิ่งคลิปอยู่แล้วแหละถ้าเอาลงไปนี่เพิ่นก็เบิ่งรถ
เพราะว่ามัน ได้ คันว่ามันบ่ทกบ่ทันน่ะมันได้จ่ายกันนำมันได้หมดไอ้น้องเฮา
โดย
ใจเนาะ
อืม
บ่ได้เพิ่นซื้อข้าวใส่น้ำมันดอกน้ำมันรถมาเวี
โย
เออซื้ออยู่ซื้อกิน
ยกแน่เนาะ
ชมพูชมพูอยู่นะเบิกเงินใส่น้ำมันไปซื้อปลาทูกับพิษอีกได้
โดยโดย โดยโดยโดย โดยโดย
บ่ได้
บ่ได้บ่
เออ
สร้างเว้าเนี่ย
อาจารย์เออเจ้าเจ้าต้องเบิกเบิดสองอย่างเออซื้อปลาทูนะเด้อใช้น้ำมันแน่แหละเออแล้วมันได้
โดย โดยโดย
มันได้สองอย่าง
อ่ากะ
อ่า
ถือว่า ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อืมตกลงตามนั้นเนาะ
โดยแล้วกะ
อืม
ฝากหลายบาทนี่อ่า เฮาสิเฮ็ดช่วงล่างก่อนนี่ฝากมีแต่ให้เจ้าจดให้เฮาในเด้อว่าสิใช่อย่างแน่เท่าใดเท่าใด บาทนี่เนาะ แต่เฮาก็
ใส่หยังแน่
แม่นแล้วเออ
เฮาก็สิเข้ามาเลย
อุปกรณ์มีหยัง
เออ
อุปกรณ์
แหน่เนาะ
งบ
มีอย่างแน่
ซื้อเข้ามาก่อน
อืมมันก็มีแป้นมีเหล็กนะ
โดย
แป้นแบบได้แป้นปูป้า
เป็นแบบสิเทคานเนาะ
อืมเออแบบมาที่คานนะแป้น
อืม
หน้าสาว อืมบัดแล้วก็สิจดให้เออ
จดให้ จดให้เฮาอ่าเริ่มมื้อนี้เลยก็ได้จดแล้วเฮาสิซื้อเข้ามาไว้ให้เจ้า
แป้น
เพราะว่าชุมเจ้ามาว่าโทรกันอาเฮ็ดมื้อนี้แล้วก็บ่ต้องถามอย่างไรอีกนะ
อืม
แบบ ลุยบุมบั่มบุมบั่มรถแบบเดียวเฮาเฮ็ดเสามื้อนั้นรถ อ่าเนาะ
แต่ว่าเนาะเขาเจ้าขึ้นเฮือนเขาเจ้าจนจะโหมาซอยเขา
อ๋อ
เออ เดี๋ยวมาหึ่นหึ่นได้เขาเจ้า
อ่า โดยโดยโดยอยู่หั่นน่ะบ่
ม่วนเนาะ
เออ
<laughs> พากันห้องเออเออจะได้ว่าห้องเอาอย่างพี่น้องห้องย่อเสาทุกคนเลย
ห้องเอาแฮง
อ่า ห้องเอาแฮงช่วยกัน
คันบ่ห้องนี่บ่มีแฮงได้
กระตุ้นเด้ความหมายแล้วกระตุ้นเด้นับก็นับแห้งๆเขาก็ตื่นนะผู้อัน
โดยโดย โดยโดย
สีซึ้งๆน่ะ
มีมีลางคนก็เบิ่งเบิ่งร้อยเบิ่งในคลิปว่าโอ้ยว่า
อืม
ตุสิทธิ์เฮ็ดเฮือนบ่ว่าคือว่าเสียงย่อคือตุสิทธิ์ย่อเสียง
เออมีมีเพิ่
เออ
ดัง
นอีกบ่
เออแต่แท้แต่เป็นห้องเอาซื้อ
ก็ว่าตุสิทธิ์เฮ็ดเฮือนบ่ได้ก็ว่าเขาเบิ่งในคลิปเขาว่าวานนี่ก็ว่า
เอา โดยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจับประมาณนี้เนาะสำหรับร่วมกับทางดาบ่าวหรือว่าทางไอ้ช่างเพิ่นเนาะก็ตกลงเข้าใจกันก็ขอขอบใจขอบใจหลายๆเด้อทางช่างสวรรค์เฮ็ดเฮือนเนาะ
โดย
เฮาก็ขอบใจอ่าแทน เอฟ ซี แทนผู้ใหญ่นำเพิ่นก็ฝากขอบใจก็
ได้
ฝากให้เฮ็ด อ่า สุดๆโลดเนาะมันจังชื่อเสียงเขาจัง โด่งดังขึ้นไปอีก
ติดตาม ฝากติดตามเด้อว่าสิแล้วบุญบ่แล้ว
โดยขอบใจหลายๆให้โดยโดยอ่าเนาะเอาจนว่าโอ้
สิซ่าสิไวปานใด
เอาจนว่าถามว่า
ถ้าเบิ่งฝีมือ
ช่างบ้านได้เฮ็ดนี่ผู้ใดมาเห็นกัน
อืม อืม
อยากจ้างเด้เพราะว่าอ
แม่น
แม่น่
าพอเขาสิเขาก็ได้กำไรนำเขาก็เออข่อยติดต่อให้
อืม อ่า
ให้ข่อยเด้อเปอร์เซ็นต์
เออ
ได้เปอร์เซ็นต์หนึ่งก็เอาเนาะ
อ่า เปอร์เซ็นต์หนึ่งก็เอานะ
ใครก็บ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนั้นอีกบ่บาดนะ
โอ้
หากินหลายทางนี่เนาะ
เออมาหลายช่องทางแท้
หากินหลายทางแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย
หากินหลายช่องทาง
เอ อ
เออ
เอาเนาะกะ
เออ
มานี่อ่ะมีหยังจากบ่เว้าอีกบ่คำบ่มีก็ได้สิให้อ้ายพักผ่อน
บ่มีแล้ว บ่มีแล้ว
แม่นอยากแนะนำน้องๆเนาะ
โดยโดย
บ่มีแล้ว
มี มีแต่เจ้าจดให้เฮาเด้อ
จ้าจ้า
โดยโดยโดยเอาสบายดีบัดนี้เนาะเทื่อให้เพิ่นไปเวียกไปงานเพิ่นน้องเอ้ยอ่า กดหยุดก่อนก็ได้เนาะ
ขอชีหยุด
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาผู้ดัง
มาสองคนไหนก็หยุด
เอาผู้ดังนะเจ้า
เอ๊บ
เอา
อ่ะ
เดี๋ยวขอหยุดกล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มาสิกดให้
จ้าจ้าเจ้า
กดให้ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคทุกคน เนาะคือได้ฟังนำกันเรียบร้อย
แม่น
น้องตุบิ มีแนวมอบให้
ให้ข่อยบ่
ชุมเพลิน
ให้ไปเลยสุด
ให้เจ้าขึ้นไปเอา
โอ้ย คือได้ว่าให้ข่อย
ขึ้นไปเอามาจะถือให้
โอ้อาจารย์ถือให้ข่อย เป็นอิหยังเด้เนาะ
แนวกันพายุ เอามือนี้บ่ได้ส่งขาดก้นเนาะมือนี้
บ่ได้มื้อนี้ส่งดีแล้ว
เออ
แม่ยิบให้แล้ว
เออเออเอา เนาะอ่ะหิวไปรถ อ่า เอา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เวลาผลมาเลยกะพักกันตุ้มอันนี้เราเด้อ
บ่เปียกได้ตุ้มนี่เนาะ เอา
โดยเน็บใส่เน็บใส่ถุงเสื้ออ่านก็ได้อ่า เน็บแบบฮาพาเน็บนะ เอา โอเค เนาะโอ้ยหาบทลงบ่ได้ อันนี้นั่น สิบเมตรคูณสี่เมตร ความความยาวสิบเมตรความกว้างสี่เมตรสองผืน
โดย
สองผืนเด้อ
โดย
เก็บไว้ใช้เอาไว้พวกปูนพวกอย่างห้าบัดปูนมา
โดย
เจ้าอยากใส่อย่างก็ใส่คันว่ามีแนวอยากใส่ก็ใส่
โดย
จำเป็นเนาะ
อ่ะเดี๋ยวซื้อมาให้อีกคันว่าบ่พอ
แม่น
อันนี้นี่รวมกันนี่ก็
สามแสน
เกือบเกือบเจ็ดร้อยเกือบเจ็ดร้อยตัวนี้นะ
เสียบสี่แสน แม่น
โดย
สองผืนนี่
เป็นเงินบาทเนาะ
เกือบเจ็ดร้อยบาทเนาะทางเพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นได้ยินว่านี่วัด มือพายุมาพากันกอดลูกหมูบอยู่ว่ะ
<laughs>
เปียกเบิดคันมีอันนี้ยังว่าสิบ่เปียกเนาะตุ้มอันนี้ไว้เนาะ
โดย โดย
ตุ้มอันนี้ไว้เด้
<laughs>
อ่าจิกหัวแบบผ้าห่มนี่ก็แล้วไปนะรับเลยมันก็บ่เปียกเนาะ
แม่นแล้ว
หรือว่าเฮาเอาปกผ้าหอกผ้าห่มเฮาเนาะ
โดย
มันก็สิบ่เปียกเด้
แม่นแม่น
อดเอาก่อนเนาะสิแหละอดเอา
เจ้า
จ้า คือนี่ก็ได้ยินนำกันเลยเนาะ
โดย
แพงบ่ค่าสร้าง
คันเว้าอันสร้างมาตรฐานก็
เอาอันเบิดเบิดหลายบ่เจ้าว่าหลายเนาะเพ
สำหรับ
หลาย
ราะว่าเฮือนหลังใหญ่เด้
หลายหมดหลาย
บ่ได้แพงดอกเนาะมันบ่แพงค่าสร้างนะพี่น้อง
โดย ส่ำนี้บ่แพงราคา
ความหมายความหมายข่อยถามนะข่อยถามพิษเนี่ยข่อยถามมันว่าข่อยถามว่าเบิดหลาย เพราะว่าหลังใหญ่
<laughs> แม่น
คันว่าเพิ่นสิเอาถึกเพิ่นก็ค่าสร้างลูกน้องเพิ่นก็
หลายคน
หลายคนเนาะ
โดย
เกือบสิบ
เพิ่นเว้าก็พอดี
อ่า
พอดีงามราคา
พอดีงามราคาส่ำนั้น
พอดีพอดีแมน
ราคาน่าฮักก็ซั่น
แมน
<laughs>
อ้ายเพิ่นยังตั้งไว้ว่าลองถามกันลิ้นอ้าย
หลักสามหลักสามขึ้น
อ้ายอ้ายใหญ่ฮะ
นี่เนาะ
ไป
สามแสนแล้วว่ะ
<laughs> แม่นแหละ
เพราะว่าพี่คิดว่าเท่าไหร่ถาม
อ่า
พี่คิดว่าประมาณสามแสนดอกก็ว่า
อืม
แต่ว่าบ่เกินสามแสนนะ
แม่น
อ่าเพิ่นก็ฮู้เด้เพิ่นฮู้เบิด
แม่นแหละ เพิ่น
เพิ่นให้เป็นนักออกแบบ
แม่นแหละ
โดย
เพื่อนเจ้านี่เพิ่นเนี่ยออกแบบให้
โดย
อ่าถ้าเบิ่งน้ำกันสิออกมาเป็นจังใด
ยังว่า
ออกมางามบ่คือว่าเป็นแนวใด
อ่า เสียดายแต่ว่าดินเฮากว้างบ่พออีกน้อยนึงเฮาสิเฮ็ดแบบเอาทั้งข้างมาเป็นทั้งหน้า
โดย โดย
บ่ได้
บ่ได้
แม่น
มีแบบใดก็เอาเนาะ
โดย
บ่ได้ก็เอา
แบบใดก็เอา ตั้งโกโดเลยเนาะ
ได้ตั้งขึ้นมีเป็นเฮือนแล้วได้แล้ว
อ่า
<laughs> ได้อยู่แล้ว
พอแต่
บัดเฮืออ่า
ได้มีเรือนอยู่ก็พอได้มี
แมน
โดย
ที่อยู่ที่เซา
แมนแมน
เจ้า
ก็ทางนี้ก็บ่นึกบ่ฝันว่าสิได้หลังใหญ่ส่ำนี้เนาะ
อื
<laughs>
ม
ก็หลังใหญ่ส่ำนี้ก็ดีใจก็ภูมิใจอยู่
อืม
โดย
ก็เกิดมาก็บ่เคยว่าสิได้อยู่เรือนแบบนี้จักเทื่อหั้นนะบ่เคย
คือหมู่
เคยบ่เคยบ่เคยแบบว่า
ฝัน
เคยคิด
ได้แต่ฝันเนาะได้แต่คิด
ได้แต่พัน
แต่บ่คิดว่าสิมีแบบนี้แท้
ได้แต่ได้แต่คิดหากบ่
อ่า
บ่คิดว่าสิอันนี้ว่าสิได้อยู่อีหลี
อืมเนาะ
ก็ว่า สินั่นแหละ
มีแต่เล่ร่อนไปแต่ละมื้อเนาะ
แม่น
เห็นแต่เรือนหมู่บ่
มามามื้อนี้
เห็นแต่เรือนหมู่เฮิงบ่ได้เด้กูสิได้จัก
ถือว่า ทีมงานปันสุข
อ่า
เทื่อว่าคิดไปแนวนี้แหละ
มาพ้อว่าตุสิทธิ์มาพ้อมาเฮ็ดให้ความฝันเป็นจริง
อืม
สิเฮ็ดแนว
อืม
โดยโดย
อืม
กะทั้งนี้ทั้งนั้นกะอายใหญ่เฮาพูดแหละเนาะ
โดย
ที่เพิ่นฮักและเป็นห่วงชุมเจ้าเพิ่นเมตตาเนาะทำเทวดามาโปรดเนาะ
โดย แม่น
อาจจะเป็นเทวดาของชุมเจ้าก็มีของข่อยนำ
แม่น แม่น
อ่านอนแต่ละมื้อก็อย่าลืมเด้อคือบอกเด้อ
โดย
ไหว้พระ
โดย
ภาวนา
ภาวนาเด้อ
โดย
อ่า
ให้ความพันเป็นจริงไวๆ
นั่งสมาธินั่งสมาธิแผ่เมตตาเนาะอ่าให้เจ้ากรรมนายเวรบางเทื่อนี่แหละชีวิตเลยแหละเนาะนี่เฮือนมีเฮือนมีอย่างอยู่แล้วก็
โดย โดย โดย
สู่ไปบัดนี้เนาะหาอยู่หาชอกอยู่หากิน
โดย มีแต่หาอยู่หากินก็มันก็สบายไปอีกแบบหนึ่ง
เนาะ
แม่
โดย
อ่าอีหล่าสามคนนี่สินอนคนละห้องบ่หรือว่านอนนำกันฮะ
<laughs> บอกเพิ่นได้แหม
โอ้คนละห้องนี่สิพอบ่
<laughs>
พ่อกับแม่เด้ซะบัด
ต้อง นอนนำกันแน่แล้วบ่เนาะไม่จะคนรวมเบิดนี่เอาไล่ไล่ให้ให้พังไหม
ห้าคนลูก
เฉเฉพาะลูกนี่ห้าคนหลานผู้หนึ่งแล้วก็กับเมียแปดคน
แปดคนนี่อ่าสมมติว่าไล่กะเอื้อยน้องมีกับครอบครัวเพิ่นกับห้องนึงเนาะ
โดย
ห้องนึงอ่าจูเจ้ากับห้องนึงสองผัวเมียบัดนี้เหลือสามห้องบัดนี้
โดย <laughs>
ไปอีกห้องนึงบัดนี้
เด้สามสามคน <laughs> สามคนเรียนกันเนี่ย
อ่าน้องมีห้องนึง
นั่นแหละ
โดย
แล้วก็ชุบเพิ่นคนละห้อง
โดย
เด็กๆผู้หญิงก็นอนนำกันแล้วก็
ผู้หญิงกี่นอนนำกันนี่สองคน
แม่น
อัน
นี่น้อง
น้องน้องกิ่งบ่
นี้ก็นอนกับแม่ก็ได้ยัง
อ่าหรือว่านอนกับ
อืม
น้อยอยู่
แม่
อืม
อ่า
บ่ยากดอกเนาะ
บ่ยากดอกอันนี้
ขอแต่แล้วเรียบร้อย
เพิ่นยังขาดแม่บ่ได้เดะ
อ่า
อืม
อืมโอ้ยเพิ่นยังน้อยอยู่
ห้องโถงก็ยังนอนได้นะผู้หนึ่งนะนอนอยากนอนลิ้นนอนอย่างนั้นเนาะห้องโถงก็ว่ากว้างหนึ่ง
ยิ้มเพิ่นแหน่ <laughs> ขอบใจเพิ่น
ยิ้มเลย
คันผู้นี้ใหญ่แล้วก็พ่อกับแม่นอนไสก็ได้
อื
อืม
บ่ยากดอก
ม
เป็นห่วงแต่เพิ่นแหละเนาะห่วงแต่เด็กน้อย
โดยเป็นห่วงแต่ลูกหั้นแหละ
โดย
เอาเนาะดีใจอยู่บ่พวกละดีใจ
<laughs> ดีใจ
เห็นมาเห็นเป็นอะไรตึงเยิงกว้างบ่
งาม <laughs>
เดี๋ยวเบิดเฮียนเบิดภาคเฮียนนี่แหละง่ายมาพี่เด้อง่าย
มาเป็น
ใกล้ๆหนึ่งเนาะโรงเรียนพดชิมกันนี่นะเนาะ
โดยแม่นแหละ
มาเป็นผู้บ่าวคนทีม
เพิ่นแฮ่งอยากมาอยู่เพิ่นว่า
อื
ได้บัด
มโดยโดยอ่ะแป๊บหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวปิดปิดปิดกล้องก่อนหน่อยหนึ่งเพราะว่าเบอร์รถเพิ่นจะมาส่งทราย
<laughs> อืม
อ๋อ
อ่าโอเคอ่ะรู้สึกเป็นจังไดบัดนี้ถามก่อน
ในความรู้สึกก็ดีใจแหละตื้นตันใจหลาย
อืม
แล้วก็แต่ก่อนแต่หลังเนาะแต่ละมื้อนั้น
โดย โดยโดย
หาเช้ากินค่ำแล้วข้าวขาดแลงแกงขันหม้อแต่
โดย โดย
บ่คิดบ่ฝันแล้วก็บ่บ่คิดว่าสิเป็นไปได้ว่าสิได้มีมื้อนี้
โดยโดย
ว่ามีอั่นสิมีเรือนเป็นเจ้าของตัวเอง
มีเฮือนให้ลูกๆนอนเนาะ
มีเรือนเป็นของตัวเอง
โดย
อยู่ผ่านมาก็มีแต่อยู่ดินเพิ่น
แถมได้เฮือนอีกเนาะ
โดย
โดย
ดีใจหลาย
เอาเนาะบุญมาฮอดเลยเนาะ
โดย
ชาติก่อนที่เจ้าก็สิสร้างบุญไว้นำแน่เนาะ
โดย
อ่าอาจจะมีเทวดาเพิ่นโปรดแน่
โดย
เด้อดีใจนำเนาะอดเอาอดนอนกระต๊อบก่อนฮ้อนกลับมาอยู่ห่มถ่าเนาะ
โดย โดย โดย
อ่ามีหยังโทรหาเด้อ
โดย
โดยโดยดีใจนำเนาะ
โดย
สิประมาณนี้แหละเนาะบัดนี้เนาะก้าวเอามีหยังอยากฝากถึง
โดย อ้าย
อ้ายบ่อ้ายเพิ่นบ่อยู่ต่างประเทศ
มีแต่ขอให้คุณพระคุณเจ้าหักสมรักษาเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นเนาะ
โดยเอ้า
เพิ่นให้ความฝันผู้ข้าเป็นจริงแหละให้เพิ่นนั่นความคิดความฝันของเพิ่นให้
เป็นจริง
ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาของเพิ่นให้เพิ่นเป็นจริงความคิดของเพิ่น
โดยสาธุเนาะ
โดย
เบิดบ่
<laughs> ตื่นตันใจแล้ว
เป็นจันใจเนาะน้ำตาอยากออกเนาะ
โดยโดย แม่นบ่จักแนวอวยพรต่อเลย
อ่าเอา
คิดไว้อยู่
โดยโดยโดยเอาสู้ๆเนาะ
โดย
แม่น
อ่า
อดทนอีกหน่อยหนึ่ง
ทนอีกหน่อยนึงเนาะอ่าเงินคำใส่น้ำมูกน้ำมันกันยังมีอยู่บ่
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
โดยบ้านนี้ก็มาก็พอได้ซื้อของกินกับใส่น้ำมันไปก็เบิดไปลงข้าวเพิ่นก็ได้
เอ อ อืม โดยโดยโดย อืมเอาเอาเอาเนาะอ่าเดี๋ยวอดทนไปก่อนเด้อ
อืม โดย
โดยโดยโดยเนาะสบายดีเด้อ
โดย
โดยโดยสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีน้องจริงอ่าสุดรุ่นสุดร้อนอยู่เนาะไก่
สบายดี
ว่าเสียงหัวเลยนี่เนาะ
ไก่กำลังไงเด้นี่พี่น้องเนาะอ่าสบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อทุกคนเด้อเนาะคือตามที่เห็นในคลิปทุกคนก็ได้ขอสรุปเรียบร้อยเนาะอ่าเฮือนของน้องหมีกาค่าสร้างเพิ่นที่แรกเพิ่นว่านะสองแสนสามหมื่นหากต่อได้สุดๆละพี่น้องสองแสนหนึ่งหมื่นก็ถือว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพิ่นว่า
โดย
แล้วก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้โอเคตกลงจ้างเพิ่นเลยเนาะ เฮือนนี่หลังใหญ่ใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย ห้าห้องนอนเนาะแล้วก็ห้องโถงแล้วก็ คือในราคานี่นะคือแล้วเบิดเลยแล้วเบิดทุกอย่างเลยเนาะพร้อมอาบน้ำขึ้นไปอยู่ เนาะ อ่าขอโทษขออภัยว่าล่างตีนขึ้นไปอยู่นะพี่น้อง อาบน้ำล้างตีนล้างหยังอะไรเนาะขึ้นไปอยู่เลย เนาะครอบครัวน้องมีนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย ประมาณนั้นเนาะพี่น้องผู้ใดมีคำคิดคำเห็นอย่างใดก็ ฝากพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ตุชิตก็สิได้ขอโตอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเนาะก็ขอให้อ่า บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเบิดสุขุสู่คนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของตุชิตแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยเนาะและก็ขอให้อ้ายฮักอยู่ทางต่างประเทศ เนาะที่เพิ่นอ่า มี อ่าจิตใจที่ว่า สูงส่งมีจิตใจที่ว่า เอื้อเพื่อเพื่อแผ่และก็เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นำกันต่อครอบครัวของน้องมีและกันหลายๆครอบครัวที่เพิ่นซอยมาเนาะว่าสิเป็นชาวบัวว่าสิเป็นห้องน้ำน้องมะนาว ว่าสิเป็นข้าวว่าสิเป็นแนวอยู่แนวกินว่าสิเป็นดินอ่าน้องกุ้งน้องก้อยแล้วก็น้องหล่าน้องหยังหลายเนาะไล่มานี่บ่ฮู้ว่าสิไล่เบิดหรือบ่พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นขอให้บุญบารมีเพิ่น หลายขึ้นไปกว้างขึ้นไปเนาะขอให้เพิ่นเป็นโฮมโพมไซให้คนยากคนจนแบบนี้ตลอดไปเด้ออ้ายเด้อเนาะจักชีวาแนวใดจักสิอวยพรแบบใดแหละอ้ายเอ้ย สาธุ เนาะ โดย เนาะทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้แล้วทุกคนเด้อบ๊ายบายทุกคนเลย